นี่ค่ะคุณผู้ชมจากภาพกล้องวงจรปิดเป็นช่วงที่บันทึกพฤติกรรมของนายนิรันดร์จันตะนาเขตอายุ สามสิบแปด ปีขณะที่บุกเข้าไปในห้องเรียนโรงเรียนบ้านโป่งเกลือตำบลดอยลานอำเภอเมืองเชียงรายเมื่อวานนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ก่อเหตุทำร้ายคุณครูผู้หญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปีจนได้รับบาดเจ็บปากแตกมีแผลฟกช้ำที่ใบหน้าและลำตัวก่อนที่เขาจะหลบหนีไปล่าสุดได้มอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ นักเรียนที่เล่นอยู่ในศาลาหน้าอาคารเรียนเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนงานที่เข้ามาตัดต้นไม้ในโรงเรียนแล้วก็จู่ๆเดินเข้าไปที่ห้องแล้วก็ทำร้ายครูเห็นว่าผู้ก่อเหตุมีมีดอยู่ในมือค่ะก็เลยไม่กล้าเข้าไปช่วยครู
เขาเดินเข้ามาแล้วก็กระชากครูแล้วก็ต่อยครูครับ
ตอนแรกมา
ตอนนั้นครูครูทำอะไรอยู่
น่าจะเขียน งาน เขียนอะไรอยู่ครับ
อยู่อยู่ในห้องนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
หรือไม่น่าจะอยู่ข้างนอกครับ เพราะ นี่ครับ
อืมแต่เลือดเลือดมีตกข้างนอกด้วย
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านโป่งเกลือหมู่สี่ตำบลดอยลานอำเภอเมืองเชียงรายเปิดเผยนะคะว่าผู้ก่อเหตุเคยมีประวัติเสพยาเสพติดค่ะก่อนหน้านี้โรงเรียนว่าจ้างให้มาตัดต้นไม้ในโรงเรียนเข้ามาตัดได้สามวันแล้วยอมรับค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตกใจเพราะว่าผู้ก่อเหตุมีอาวุธเข้ามาทำร้ายครูผู้หญิงที่เข้ามาเข้าเวรวันหยุดคนเดียวจากนี้ต้องหามาตรการร่วมกันของคณะกรรมการสถานศึกษาในเรื่องของการเข้าเวรวันหยุดด้วย
ก็มีเรื่องยาเสพติดอยู่ครับผม
อ๋อ แต่มีมีการมีอาการติดยาอะไร
ถามว่ามีอาการไม่ไม่มีครับ
ไม่มีแต่แต่มีประวัติว่าเสพ
ครับผม ครับ ครับ
อืมเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาก่อนไหม
ลักษณะนี้ไม่ไม่ไม่มีครับ
อันนี้เพิ่งมา
ครับ
ไปสอบถามภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะบอกว่าจากการพูดคุยกับสามีเขาเล่าให้ฟังค่ะว่าโดนครูแย่งมีดไปเพราะครูเข้าใจว่าสามีจะเข้าไปทำร้ายก็เลยเกิดการแย่งมีดกันขึ้นโดยสามีโดนมีดบาดที่ปากก็เลยโมโหทำร้ายร่างกายครูซึ่งไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายแต่แรกค่ะแต่ด้วยบันดาลโทสะระงับอารมณ์ไม่อยู่โดยหลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะคะกลับมาทำแผนที่บ้านแล้วก็ทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจะไปมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายเพื่อทำการสอบสวนข้อเท็จจริงและดำเนินคดีค่ะโดยเบื้องต้นทางนายนิรันดร์ให้การรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนลงมือทำร้ายครูจริงที่ทำไปไม่ได้มีการวางแผนหรือว่าจงใจเข้าไปทำร้ายครูแต่ว่ากลับถูกครูสาวเข้ามาทำร้ายร่างกายก่อนก็เลยบันดาลโทสะจากนี้ตำรวจจะมีการสอบสวนผู้ต้องหาอย่างละเอียดและคู่กรณีค่ะที่เป็นครูนะคะเพื่อหามูลเหตุที่แท้จริงต่อไป